สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้เราก็จะพาไปเล่นเกมกันนะคะ เราก็จะเล่นเกมนี้กันอันดับแรกเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ
ฟาร์มของแพนด้า
เรา
ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของแพนด้าน้อย
จะแบบโอ้ย
ขายของที่ร้านค้า
ร้านค้า
ไปกันดีกว่านะจ๊ะ
ผลิตผลที่เธอต้องการมารวมอยู่ที่นี่
ไปดูเราดีกว่านะคะ เราจะไปเล่น เลโก้ ไปเล่นเลโก้นะจ๊ะ ดูสิเนี่ยมันเขียนคำว่าตึงตังตึงตังตึงตังเนี่ย อู้สวัสดีเลโก้ ยินดีที่ได้รู้จักมาพบกันในอีกแล้ว ว้าว เราเราจะถ่ายคลิปนี้แค่ห้านาทีครึ่งนะจ๊ะ มาจ้า มาเดี๋ยวเรามาอันนี้กันนะจ๊ะยังมาแกะกันเลยอ่ะ โอเคค่ะ แกะกันไปเลยจ้า แกะกันไปเลยจ้า แกะแล้วนะจ๊ะ ไป นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะคือเลโก้ที่เราอยากเล่นมากๆเลย นี่นะจ๊ะเห็นเลโก้หรอไหมอ่ะอันนี้คือเลโก้อ่ะ โอเคจ้า <coughs> ถ้ามีใครชอบดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ ไป ไปออกไปสิ เราจะเอาไว้ข้างบนนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะเกะกะ งานของเราด้วย เห็นไหมทุกคน เราสับสนกันแล้วเนี่ยเห็นไหม คือเราสะสมกัน Oh my god Oh my god เราก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะอันต่อไป ถ้าเราต่ออันนี้เสร็จอะก็จะประมาณห้านาทีครึ่งมั้ง ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆทุกคน จะดู ใครชอบคลิปนี้ก็ขอ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ให้ด้วยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วใครมาเจอคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะว่าหนูเจอตอนกี่โมง เจอตอนกี่โมงก็คอมเมนต์ด้วยนะ มันจะมีอยู่บางคนนะที่แบบ ยังไงอะ ที่แบบว่า ที่แบบยังไงนะ ที่แบบ ที่แบบ อะไรแบบเนี้ย บางคนนะเขาจะเจอตอนตีสี่ตีห้าแหละ เพราะเราลงคลิปตั้งแต่มิหนึ่งมิถุนาเอ้ยสิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วอะ สิบสี่ ทุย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 ไม่ใช่ทุกคน อันเนี้ยเราเพิ่งจะลงตอน ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะคะ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาแล้วเราก็เพิ่งมาลงวันนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเลยอะทุกคน มันไม่มีอะไร เราไม่ว่างเลยอะทุกคน เราไม่ว่างจริงๆอะทุกคน <coughs> เราไม่ว่างอะทุกคน ก็เลยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์กันด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้คนแก่ๆนะจ๊ะ ไป ลุยกันเลย เรามารถโรงพยาบาลกันบ้างนะจ๊ะ มาเรารีบแกะเพราะว่าเวลาเรามีกำจัดกัดนะจ๊ะ แกะกันไปเลยจ้า ปึ๊บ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  โอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะถ่าย ถ่ายตอนไหนก็ได้นะจ๊ะ เนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะว่า อยากให้เล่นอีก อยากให้เล่นอีก ได้สิ ถ้าอยาก ถ้าน้องๆอยากให้พี่เล่นอีก พี่ก็จะมาตาม ตามคำขอนั่นแหละ แต่ แต่น้องๆอ่ะจะขอ จะแบบยังไง จะขอเกมอะไรก็ได้นะ พี่มีเกม Baby Bus แล้วก็มีเกม มีเกมหลายๆเกมเลยอะทุกคน ใครอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ พี่ทำให้หมดแหละ แต่มันจะช้านิดหน่อยนะทุกคน มันจะช้านิดนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ทุกคนเราก็ต้องขอโทษด้วยนะ เราก็มาแกะกล่องกล่องกันเลย ทุกคนดูสิ เห็นไหม เราได้ตังค์ด้วย เห็นไหม มา มาเอาอันนี้เลย เพราะมันใหญ่มาก มันไม่มีคนนะทุกคนอันเนี้ย มันจะมีแต่รถโรงพยาบาลเท่านั้นแหละทุกคน คือเราแบบ คือเราแบบ เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็คือดูนะ เราจะทำอะไรก็ได้อะ ก็เรื่องของเราอะ ดูสิทุกคน เห็นไหมเห็นไหมทุกคน มันจะมีอันนี้อยู่อะทุกคน ใครคอมเมนต์ก็ ถ้าอยากให้พี่ทำอะไร ถ้าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ พี่ทำให้หมดแหละ อันนี้หกนาทีแล้วนะคะ มันจะเกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูสิ เราจะต้องมาหาของอะไรอีกอะทุกคน หาของนี่ยากมากเลย นี่ทุกคนเราได้แล้วอ่ะ มันจะมีอยู่สองอันแบบนี้นะ อันรถโรงพยาบาลครับ คือเราหาแล้วหาอีกอะทุกคนดูดิ หาจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย คือเราต้องหาอีกอะโอ้โห คือแบบมันไม่ธรรมดาแล้วมั้งนี้ ต้องหาอีกอะทุกคน คือแบบกว่าจะหาเจอ แต่แต่ละสิ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน มันคือเรื่องยากมากๆเลย ดูสิ ดูสิ ขนาดเรานะ ยังจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เลย ปั๊บปั๊บไป รถโรงพยาบาลนะครับ เสร็จแล้วนี่คือรถโรงพยาบาลของเรานะจ๊ะ อันนี้ก็ วันนี้เราต่อแค่สองอันนะครับ เราต่อแค่สองอัน งั้นคลิปนี้ก็ขอ ขอ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย